สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่รักในโลกของ YouTube นะคะ วันนี้ยูทูบเบอร์เกมยุ้ยก็มาพบกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ทางช่องของ 54321 YouTube เป็น YouTube ของเกมยุ้ยเองค่ะ เป็นการ คิดคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นการคือตอนนี้นะคะก็ตัวของเกมยุ้ยเองค่ะ ก็ได้สำเร็จการศึกษาเกี่ยวกับ ด้านการประกอบอาชีพยูทูบเบอร์นะคะ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ให้ช่วย กดติดตามนะคะ กด Subscribe แล้วเกมยุ้ยนะคะก็จะมี ความบันเทิงต่างๆนะคะ มานำเสนอให้เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะ ได้มีความสุขสนุกในการชมนะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ